ด้วยมนต์เสน่ห์ของตลาดหุ้นไทยที่สร้างความมั่งคั่งให้กับนักลงทุนจนถูกยกย่องให้เป็นตัวแทนของความเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจ แต่ด้วยพิษสงความร้ายกาจของ COVID-19 ที่เข้ามาขย่มขวัญตั้งแต่ต้นปี 2563 ทำให้ต่างชาติเทขายหุ้นไทยเพื่อกำเงินสดลดความเสี่ยงเช็ควงรอบเม็ดเงินแรงเทขายพบตัวเลขน่าตกใจ นับตั้งแต่ต้นปีจนถึง 9 ตุลาคม 2563 นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยไปแล้วกว่า 2.85 แสนล้านบาท ตอกย้ำด้วยดัชนีที่จะถลำลึกลงไปใกล้แตะ 1,200 จุด นอกจากปัจจัย COVID-19 ที่กระทบต่อการลงทุนแล้ว เรื่องสถานการณ์การเมืองที่ยึดโยงกับการชุมนุมก็เข้ามาขย่มบรรยากาศด้วยเช่นกันล่าสุดกับคณะราษฎรที่ออกแถลงการประกาศปักหลักชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอย่างไม่มีกำหนด 14 ตุลาคม บ่งชี้ถึงอุณหภูมิทางการเมืองที่สูงขึ้น ฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมองว่าการเมืองไทยยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ซึ่งจากสถิติในอดีตเมื่อมีประเด็นการเมืองร้อนแรงพบว่าทุกๆครั้งรูปแบบจะคล้ายกันคือ SET Index ถูกกดดันหรือปรับฐานเม็ดเงินต่างชาติไหลออกค่าเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าลงสอดรับกับนายไพบูลย์ นลินทรางกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยกล่าวกับสำนักข่าว INN ว่ายังคงต้องจับตาการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเพราะการเมืองกับตลาดหุ้นเป็นของคู่กันแต่ก็ไม่ได้ให้น้ำหนักการชุมนุมมากเหมือนเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพราะวันนี้ตลาดหุ้นจับตามาตรการทางเศรษฐกิจของรัฐบาลมากเป็นอันดับแรกรวมถึงการเลือกตั้งในสหรัฐและการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19
ผมคิดว่าในแง่ของ ความกังวลของนักลงทุนก็ดูเหมือนจะลดลงไปบ้างนะครับถ้าเทียบกับ การชุมนุมเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะ ว่าดูแล้วเนี่ย ในแง่ของ เสียงตอบรับหรือว่าอะไรเนี่ยจากประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีมากนักนะฮะ ก็คงเป็นลักษณะของการคงเฝ้าดูนะครับแต่ว่า ถ้าถามในเรื่องของความกังวลถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วผมคิดว่าลดลงไปนะเพราะคิดว่า ก็เป็นการชุมนุมที่อาจจะไม่ได้ สามารถถูกยกระดับไปมากนักนะครับเพราะว่าดูเหมือนความส่วนร่วมของประชาชนก็ไม่ได้มากนะครับแล้วก็คิดว่ารัฐบาลก็น่าที่สามารถรักษา ความสงบได้คือความสำคัญที่สุดคือเรื่องของความสงบนะครับประชุมไม่เป็นไรชุมนุมไม่มีปัญหา แต่ว่าก็อย่าก้าวอย่าผิดกฎหมายแล้วก็อย่าให้มันเกิดความรุนแรงครับแน่นอนนะฮะการเมืองมันกับตลาดหุ้นมันคู่กันอยู่แล้วนะครับช่วงไหนที่มีประเด็นอะไรเนี่ยนักลงทุนก็คงจะต้องติดตามแต่ว่าผมเชื่อน้ำหนักที่จะให้คงไม่ได้มากเหมือนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ น้ำหนักวันนี้คงเทไปที่เศรษฐกิจมากกว่าแล้วก็ยังมีการเลือกตั้งของสหรัฐอีกนะครับ
จากนี้ต่อไปคงต้องจับตาสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิดเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นย่อมมีผลต่อความเชื่อมั่นนั่นเอง